เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง 35 บาท เล่นไปด้วยเติมไปด้วยได้ เร็วสุด 5 นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา 4 ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุยโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น map ภัยพิบัติระดับหมอลำเฮ้ยไม่ใช่นะครับเป็นภัยพิบัตินี่แหละแต่คือมันก็จะมีหลายภัยพิบัติอะเนาะว่าจะเป็นภัยพิบัติอะไรแบบว่าไฟไหม้น้ำท่วมฝนตกขี้แตกไม่ใช่นะฮะโอเคอันนี้เราอยู่ใน map หิมะปะน่าจะเป็นพวกหิมะพวกโฮคังเงะเฮ้ยอะไรวะโฮคังเงะอะไรก่อนนะครับโอเคไม่รู้แหละผมขึ้นที่สูงไว้ก่อนอ๋อเหมือนว่าจะมีพายุหิมะนะครับผมโอ้ my god พระเจ้าช่วยเราคือแบกิวโอเคเหมือนว่าเราต้องอยู่ในแบบว่าแอบไว้นะครับเห็นไหมนี่เหมือนเป็นแบบว่าแอร์ควันอะไรสักอย่างหนึ่งคือเราเข้าบ้านก่อน โอเคเหมือนว่า อะไรวะ โอ้ยใครขี้อ่ะ โอเคเหมือนว่าถ้าเรามาแอบในบ้านเนี่ยครับเหมือนว่าเราจะไม่โดนไอพายุนะ อุ้ยแต่เหมือนหลังคาจะพังว่ะโอ้ my god พระเจ้าช่วยโอเคผมอยากขอขึ้นชั้นบนแล้วกันนะครับโอเคผมว่าชั้นบนน่าจะปลอดภัยว่ะโอเคดูข้างบนหน่อยสิอู้ไม่ ข้างนอกเป็นพายุเราต้องอยู่ในบ้านเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้ว อู้อะไรวะเฮ้ยพ่อมดจากแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะครับทำไมตัวม่วงอย่างนั้นล่ะโอ้ยประตูหลุดประตูหลุด <laughs> คือพายุมันแรงจนแบบว่าประตูหลุดเลยนะครับนี่นั่นคืออะไรวะไอฮาโลวีนอะ โอ้เก็บได้ โอ้ยเดี๋ยวจะตาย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  ทุกคนดูเลือดผม อีกประมาณ30วิแล้วเลือดอันน้อยนิดของผมผมจะรอดได้หรือเปล่าพระเจ้าช่วย ใครมันขำอะไรวะเหมือนอยู่แบบว่าพวกในคลิปมิสเตอร์บีอะไรเงี้ยแบบว่า เอ้ยเอ็งเบาๆหน่อยได้ไหมวะเสียงดังเนี่ยคนจะพูดเนี่ยไม่ได้พูดเลย เหมือนแบบว่าอยู่แบบว่าในเฮ้ยจะตกจะตกจะตกอ้าว ตาย อ้าว ตายเลย <laughs> ตายแล้วคนดูโถ่ คือเมื่อกี้เหลือประมาณเนี่ยประมาณ20วินะแต่ผมตายก่อนเพราะว่าผมมันซ่าไงผมมันออกไปแบบว่าผจญภัยไปบู๊ไปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเหมือนว่าเราจะสามารถเลือก map ได้วะเฮ้ยแมวที่ไหนร้องวะเราสามารถเลือก map ได้เคยส่วนใหญ่เลือกอะไรวะคนส่วนใหญ่เลือกอะไรกันอะ เลือกเหมือนว่าอ๋อเป็นสวนสนุกนะครับโอเคผมว่าสวนสนุกอะ อันนี้ สวนสนุกเหรออยู่ในบ้านดีไหม หรือว่าอยู่บนชิงช้าสวรรค์เฮ้ยนี่อันนี้เป็นสิ่งที่ดีป่ะผมว่าเอ้ยดีเหมือนกันนะอยู่บนที่สูงไงเคยไปด้วยเพื่อนไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอเค นี่เรานั่ง ชิงช้าไฟเสา ชิงเสาไฟฟ้า เสาเฮ้ยเพลงอะไรวะเพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ เฮ้ยไม่นั่งด้วยแล้วเปิดเพลงอ่ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ตก อ๋อเดี๋ยว เข้าที่ลมเข้าที่ลม เหมือนว่าเป็นฝนกรดครับทุกคนฝนกรดเหมือนว่าเราต้องแอบอยู่ที่แบบว่าที่ที่มีหลังคาเฮ้ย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 ทำไมมันสั่นอย่างนั้นน่ะเฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยเผลอๆนะเราอยู่บนเสาชิงช้าเนี่ยไม่รอดเห็นไหม ดีแล้วที่ผมโดดลงมาคือถ้าเราอยู่ข้างบนเนี่ยไม่รอดแน่เลยทุกคนดูดิโอ้อันนี้มันก็สั่นเหมือนกันแล้วเนี่ยไอ้หลังคามันจะเปิดไหมวะ เอาจริงๆผมอยากวิ่งเข้าไปหลบในนั้นนะ โอ้ยหลังคากลายเป็นสีเขียวแล้วโอ้ยหลังคาหายหลังคาหายหลังคาหายออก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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านตาย เข้าบ้านไม่ทัน ตาย อ๋อเราสามารถเป็นผีไปหลอกหลอนได้ โอ้โหเป็นผีก็ต้องแอบเหมือนกันนะวะโอเค ก็คือ เราตายนะทุกคนนี่เราตายตอนที่เราจะเดินเข้ามาในบ้านนะแต่จริงบ้านก็โดนได้เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้คือเราเป็นผีนะทุกคนเราตายไปแล้วแต่เราสามารถกลับเข้ามาได้โอเคถือว่าดีนะแบบว่าได้เข้ามาเล่นอะไรงี้นะครับโอเคแล้วก็อีก20วิเฮ้ยทำอะไรดีวะชิชิมูกเกาคันหูคันผมสระผมอาบน้ำเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ขนาดพื้นมันยังเป็นกรดอะคนดูคิดดู แอบนี่ได้ทันไหมวะแอบไม่ได้ด้วยวะ โอ้ยเหมือนว่าฝนกรดนี้มันทำร้ายแทบทุกอย่างเลยนะทุกคนโอ้ยโอ้ยดูดิไอเคนอันนี้มันร่วงลงมาเลยอะอุ้ยแล้วบ้านอันนี้จะมารอดไหมวะ อีกวิเฮ้ยวิเดียวรอดครับปึ๊บโอเค ทีหลังผมจะจำไว้นะถ้าสมมุติว่าแบบมีฝนกรดอะเราต้องแอบที่แบบว่ามั่นคง ไม่ใช่แอบเสาไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ เสาไฟฟ้าอีกแล้วชิงช้าไฟเผาเฮ้ย เสาเขาเรียกว่าอะไรวะเสาไฟฟ้าชิงช้าสวรรค์ แต่เสาไฟฟ้ามาไง <laughs> งงเลยชิงเสาไฟฟ้าเฮ้ยผมว่าผมจะเลือกอันนี้นะเป็น ใครมันอะไรวะอ๋อเฮ้ยเหมือนว่าเป็นแบบว่าที่ปล่อยจรวดคือผมต้องขึ้นจรวดให้ได้ทุกคนผมจะขึ้นจรวดผมจะขึ้นจรวดไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะฮะแต่ผมจะขึ้นจรวดว่ะขึ้นไงวะ ไงวะ มันต้องมีทางขึ้นดิ ผมว่าทางนี้แน่เลยว่าทางนี้แน่เลยมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วไปไงอะไปไงอะเดี๋ยวจรวดเราผมก็จรวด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 โอ้ยมันจะไปแล้วจรวดมันจะไปแล้ว โอ้ยผมจะขึ้นจรวดผมจะขึ้นจรวดผมต้องขึ้นจรวดให้ได้โอ้ยเดี๋ยวภูเขาระเบิดภูเขาปะทุภูเขาปะทุ เอ้า โอ้ภูเขาไฟระเบิดทุกคน แม่เจ้าอ้อตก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 แม่เจ้าเว้ยภูเขาไฟที่มันไม่เคยปะทุออกมาเมื่อ 3,000 ปีก่อนตั้งแต่ยุคครีเทเชียสแต่ตั้งแต่ยุคที่มีไดโนเสาร์จนถึงตอนนี้มันได้ปะทุออกมา แม่เจ้าฉันจะรอดมันไปได้ไหมเนี่ยแม่เจ้าเว้ยจะรอดมันไปได้ไหมวะโอเคฉันคิดว่าถ้าอยู่ที่สูงเนี่ยน่าจะปลอดภัยนะแบกิลโอเคฉันขออนุญาตอยู่ที่สูงแล้วกันนะโอเคตอนนี้เราอยู่บนธงอเมริกาน่ะโอเคนี่ล่ะธงอเมริกาฉันคิดว่าตรงนี้จะปลอดภัยเราอยู่กับคุณจิมบิดโอเคคุณจิมบิดผมว่าตรงนี้จะปลอดภัยนะคุณจิมบิด โอเคภูเขาไฟทุปะทุไม่หยุดเลยใครที่จะไปตรงจรวดนะก็ฉันคิดว่าน่าจะไม่รอดแน่เลย ฉันคิดว่า <coughs> พูดปกติดีกว่าเจ็บคอนะครับโอเคแล้วก็ภูเขาไฟมันปะทุไม่หยุดเลยว่ะ แต่มันก็ไม่โดนเรานะเราสามารถยืนแอคได้เลยอ่ะยืนอ่ะอย่างเงี้ยเอ้ยสบายจังเลยอ่ะเฮ้ยอุ่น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 นะครับเหมือนเวลาแบบว่าตอนแบบว่าตื่นมาตอนเช้าเราปรับน้ำอุ่นแล้วก็อาบนะครับโอ้โหสบายเกินว่ะชิวๆเบเบ้ว่ะอย่างเงี้ยครับขอแบบ สามภัยพิบัติรวมกันเลยได้ไหมแบบว่าเฮ้ยนี่คืออะไรวะ ปุ่มอะไรอ่ะ อ๋อมันคือปุ่มปล่อยจรวดนี่ว่ะแต่คือเราขึ้นมาไม่ทันในการปล่อยจรวดจรวดก็เลยระเบิดไว้ก่อนโหจบเลยจรวดพี่อีลอนมัสก์นะครับ ผมว่าเราอยู่ชั้นล่างดีกว่าวะเพราะว่าแกผมอยู่ชั้นบนละดูเลือดทางขวาผมดิดูเลือดตรงนู้นอะทางขวาผมเลยอะดูน่ะโหเลือดเหลือติดเดียวนะครับผมจะแอบตรงนี้แล้วกันโอเครอด อุ้ยแต่เลือดเหลือน้อยมากนะครับเลือดเหลือนิดเดียวเองนะฮะโอเคไปดู map ต่อไปกันว่าผมจะได้เล่นอะไรนะครับได้เล่น map อะไรนะฮะโอเคไปเราไปดูกันต่อไปน่าจะเป็น map airport ว่ะ map สนามบินนะครับโอเค เฮ้ย map สนามบินว่ะ map สนามบินว่ะเอาเรื่องว่ะโอเคขออนุญาตโหวตสนามบินมาสนามบินครับ โอเคสนามบินเว้ย สนามบินจ้า สนามบินโอเคผมว่าสนามบินอ่ะมันต้องมีเครื่องบินถูกไหมเราจะขึ้นเครื่องบินกันเมื่อกี้ขึ้นจรวดไม่ทันก็ขอขึ้นเครื่องบินกับกันพันทันแล้วกันนะครับเฮ้ย เท่ว่ะเพราะเขาสร้างดีเหมือนกันนะเนี่ยเขาสร้างเหมือนเลยคนดู โอเคนี่ไหนวะเฮ้ยทำไมไอ้นี่ไม่มีอ่ะ ทำไมไม่มีเครื่องบินอ่ะเครื่องบินมัน take off ไปแล้วเหรอโหจบไปแล้วว่ะทุกคนกำลังจะตั้งเครื่องไปฮ่องกงซะหน่อยครับ อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเสียงเหมือนนิวเคลียร์นิวอะไรวะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทอร์นาโด ทอร์นาโดมาทุกคนโอ้ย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 ผมว่า โอเคผมว่าเราต้องโดดลงแล้วอุ้ยดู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 มันปลิวไปหมดเลยแม่เจ้า oh my gosh คุณให้ผมเข้าไปด้วย อันนี้ไม่ไรแต่ฟักทองเก็บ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 ห่วงเก็บของนะครับโอเคผมว่าเราอยู่ข้างในดีกว่าจะปลอดภัยนะอยู่ข้างในน่ะ โอ้ดูดิมันดูดไปหมดเลยคนดูเผลอๆนะมันดูดเพื่อนเราไปด้วยนะน่ะ โอ้ยสนามบินพังสนามบินพังแล้ว เฮ้ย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 ผมว่าเราแอบไว้ก่อนดีกว่าเผื่อมันจะมีของแบบว่าทุ่มใส่เรานะฮะเว้ยเว้ยทันตอนโดมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปออกก่อนออกก่อนออกก่อนมันมาแล้วมันมาแล้วคนดูดูโอ้ทอร์นาโดมันมาแล้วพระเจ้าช่วยเราเดินไปอีกทางดีกว่าอุ้ยเมื่อกี้มันเกือบหล่นใส่หัวผมนั่นน่ะ โอเคโอเคมันมาเอ้ยมันตามผมมันตามผม โอเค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 อีกครึ่งนาทีอีก30 วิทุกคน ผมหวังว่าเราจะรอดนะ โอเคโอเคผมเข้าไปเช็คสภาพข้างในหน่อยละกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคโหคือเละมากอุ้ยสถานการณ์นี้ยังมีแมวอีกวะ โอเคโอ้โหอันนี้กลายเป็นแบบว่าสนามบินเปิดประทุนเลยนะครับแบบว่าใช้แบบว่าลมเย็นเอานะฮะ แล้วผมกดลิฟต์ผมแอบอยู่ในลิฟต์แล้วกันนะฮะผมว่าลิฟต์น่าจะปลอดภัยโอเคเฮ้ยเฮ้ยเรานั่งลิฟต์อ่ะคนดู
I need a hug.
เราแอบในนี้เราแอบในนี้ได้ปะ โอเคเรารอดทุกคน สวยรอดคุณผู้ชมเรารอดแล้วครับดีใจกับผมด้วยแล้ว เยี่ยมมากเลยนะครับโอเคไปดูอันต่อไปครับผมอยากได้อะไรที่มันแบบว่าว้าวๆหน่อยวะเฮ้ย gas station เหรอวะหูถ้า gas station แล้วไฟไหม้อ่ะ ตายนะ โอ้โหถ้าเป็นปั๊มน้ำมันแล้วไฟมันไหม้อะนะมันก็ไฟระเบิดไปทุกที่ทุกช่วงเลยอ่ะ มันจะไม่ดีนะ คือแต่ผมก็เลือกอันนี้อยู่ดีมันมีรถว่ะเราสามารถนั่งรถได้ปะเฮ้ยพอดี <laughs> ขับรถแต่นี่กระบะซิ่งรู้จักเปล่าน้องกระบะซิ่งอ่ะนี่กระบะซิ่งนะครับทรงเอเจนเดอร์นะครับผมนี่ทำไมแล้วเขาเรียกว่าระดับหัวใจนี่คิดถึงเสมอไม่เจอก็รักจริงจังหรือเปล่า ไม่จริงก็เอากลับไป ภายในใจฉัน นะครับนี่เป็นไงโอ้คือล่าสุดกัปตันนะครับทำ YouTube ได้ไม่กี่เดือนมีรถเป็นของตัวเองแล้วเฮ้ยเขาบอกว่าจะมีท่อแป๊บหล่นใส่มาล่วงเรา มันจะมี ผมบอกว่าอันนี้เป็นภัยพิบัติระดับพิเศษนะครับระดับพรีเมียมระดับ VIP ระดับแบบว่าต้องเติม299 Robux นะครับถึงจะได้มีภัยพิบัตินี้ก็คือท่อแป๊บร่วงใส่หัว แต่ผมว่าถ้าเราเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลามันก็ไม่น่าจะเคลื่อนปะ นี่ผมขับตลอดเวลาเลยกันนะนี่ชนชนชนโอ้ติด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 อ้าวโอ้ยรถพังเลยรถผมโอเคไม่เป็นไรขึ้นคันสีแดงก็ได้สีแดงแรงฤทธิ์ครับสีแดงแรงฤทธิ์สีแดงแรงฤทธิ์โอเคนี่ผมจะไม่แอบอยู่ในแบบไซต์ก่อสร้างนะผมว่ามันอันตรายเกินไปนะฮะดูท่อนี้ดิเอาไว้ต่ออะไรวะเนี่ยท่อนั้นอะ รถติดว่ะรถติดรถติดรถติด ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อยเฮ้ยแบบนี้สนุกเหมือนกันนะมีขับรถด้วยดีเหมือนกันนะครับโอเคไปไปไปแต่อุ้ยคันนี้เร็วคันนี้เร็วอยู่คันนี้ไวอยู่คันนี้ไวอยู่ถ้าเราขับลงน้ำอ่ะไม่ ขับลงไม่ขับลงไม่ขับลงเฮ้ยจะชนทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถผมรถผมออกไปนี่รถผมนี่รถผมออกไปเว้ยนี่รถผมด้วย รถผมรถผมรถผม ถอยโอ้ยถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ออกดีกว่าเดี๋ยวโดนชนโอเค เรารอดโอ้โหดูปั๊มดิปั๊มคือสภาพไม่ไหวเลยนะครับโอเคต่อไป ผมคิดว่าผมจะไปอันนี้แล้วกันแมนชั่นเป็นแมนชั่นนะฮะผมอยากไปแมนชั่นอยากไปแมนชั่นอ่ะมันสนุกอ่ะแมนชั่นเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คฤหาสน์ไม่ใช่พูลวิลล่าเออมันแบบว่าเหมือนพูลวิลล่าแบบว่าไปเที่ยวกับชาวแก๊งชาวเพื่อนชาวผองชาว family ชาวแบบว่าเออประมาณนั้นแหละนะครับโอเคนี่ผมว่านะไอสถานที่อย่างเงี้ยผมว่าเราต้องไปอยู่ที่สูงเว้ยผมว่ามันน่าจะเป็นแบบพวกน้ำท่วมอะไรประมาณนี้อันนี้ผมเดาเลยนะอันนี้เดาเลยเดาแบบว่าแม่นเลยแบบว่าเป็นแบบว่าหมอดูอะไรเงี้ย ได้ยินเสียงมันเสียงลมว่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่แน่นะ ทำไมผมได้ยินเสียงลมวะคนดู คนดู ทำไมผมได้ยินเสียงลมมันจะเกิดอะไรขึ้น คือเหมือนมีหิมะอะไรป่ะ น่าจะเป็นพายุอะไรป่ะ โอ้ยเป็นพายุ oh my gosh my manage เป็นพายุ oh my gosh oh my god ทุกคนทุกคนเราต้องแอบข้างในครับรอลิฟต์เปิดรอลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดหน่อยเร็ว ลิฟต์ไม่เปิดเลยฮะโอ้โหเราผิดว่ะคอนโด ผมว่าเราลงดีกว่า นี่เราแอบอยู่ข้างในน่าจะดีกว่านะครับนี่แอบอยู่ในบ้านมันได้รับความอบอุ่นนะพอเราได้รับความอบอุ่นเนี่ยเราจะไม่หนาวตายโอเค โอเค อุ้ยตรงนี้น่ากลัวว่ะโอเคผมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะพูดถึงขั้นแบบว่าหนาวจนลิฟต์พังอะระบบขัดข้องอะครับแบบว่า error เบอร์เฮอร์เลยครับ โอเคอุ้ยผมว่ามันต้องมีคนแข็งตายเชื่อผมดิถ้าดูคือมันแข็งจนแบบว่าของพังของเละอะไรไปหมดเลยนะครับหรือหลังคา ลิ้นมันติดปากคือหลังคามันจะทับใส่หัวเราไหมวะ คงไม่นะโอเคเราอยู่กับเพื่อนนะนี่เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ฮะอ้าว ใครมันร้องวะโอ้ยมันเริ่มไม่อุ่นมันเริ่มไม่อุ่นต้องอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่ตรงนี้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 อุ่นตรงนี้อุ่นโอเคโอเคโอเคเหมือนว่าถ้าที่ไหนมันเปิดมากๆอ่ะมันจะไม่อุ่นนะทุกคนโอเคผมแอบอยู่ตรงนี้แอบอยู่ข้างกระจก หนาวจังเลย เอาปากซีดปากซีด โอ้หนาวมากเลยหนาวมากเลย หนาวหนาวมากเลยพระเจ้าช่วยอีก10 วิ เมื่อจะมีใครพาฉันออกไปจากที่นี่เนี่ยหนาวจังเลยหนาวหนาว หนาวใจ จะขาด โอเคเรารอดครับทุกคนครับ ก็รอดเหมือนทุกทานทุกที่ทุกที่ที่ไปเหมือนที่ผ่านมานะครับก็รอดหมดทุกที่เพราะกัปตันมันโหดมันเก่งมันตึงมันอันตรายไปที่ไหนก็มีแต่พายุ เหมือนว่าตอนนี้เราจะได้เป็นคนคุกอะทุกคนเราจะไปหนีพายุที่คุกกันนะครับแล้วก็คือเราจะจำลองเนี่ยแหละว่าถ้าคนคุกเนี่ยเจอพายุแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้เป็นยังไงเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับโอเคไปดูคุกนี่มันจะเป็นคุกสมัยก่อนเลยนะเพราะว่าคุกสมัยเนี้ยผมแต่ว่าเคยเห็นผ่านๆแบบว่าเอาอเมริกาเหมือนว่ามันจะแบบว่าอัปเกรดแบบดีกว่านี้นะทุกคนอันนี้ดูมันดิมองสภาพแบบว่าไก่กาอาราบิก้าเกินไปโรบัสต้ายามาฮ่าซูซูกิเกินไปนะครับ เฮ้ยเหมือนมันจะเป็นพายุอีกแล้วว่ะเหมือนนั่นจะเป็นฝนนะคิดว่า เป็นฝนเป็นฝนไอพี่ครับผมขอเอาเบอร์เกอร์หนึ่งนะครับโอ้ยคนสั่งไปไหนวะเฮ้ยเหมือนฝนจะตกว่ะ ฝนตกอีกแล้วคืนโอ้ยเฮอริเคนว่ะคืนนี้มันหนาวกว่าคืนนี้นี่ <laughs> ชีทุกคนผมว่าเราจะแอบในคุกว่ะคือในคุกน่าจะปลอดภัยนะครับเพราะมันมีกรงกั้นอยู่พายุเข้าไม่ได้เพราะมีกรงกั้นอยู่นะฮะโอเค คุณตำรวจปล่อยผมไปคุณตำรวจครับ เฮ้ยปล่อยผมปล่อยฉันจะปล่อยนายไม่ได้หรอกเพราะว่านายนะมีโทษตลอดชีวิตได้โปรดครับคุณตำรวจปล่อยผมไปทีไม่ฉันจะไม่ปล่อยแกไปฉันจะให้แกอยู่ในนี้นะครับคุณตำรวจอันนี้ล่ะ ไม่มีใครคุยด้วยเล่นตัวเองแล้ว เฮ้ยหลังคาพังหลังคาพังหลังคาพังพระเจ้าช่วยโอ้ my gosh โอ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมขึ้นที่สูงน้ำท่วมก็น้ำท่วมขึ้นที่สูงเนี่ย ผมนึกว่ามันจะมีแบบแค่พายุอันนี้คือทั้งฝนน้ำท่วมโอ้ยหลังคาพังพระเจ้าโอ้โอ้ฝนตกฝนตกโอ้น้ำท่วมน้ำท่วมโอ้ my gosh โอ้ my gosh คนน้ำท่วมว่ะคนเอ้ยทุกคนเอ้ยน้ำท่วมว่ะน้ำควันน้ำควันน้ำควันทุกคนเอ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมคนทุกคนหาที่ปลอดภัยหาที่กำบังหาที่กำบัง ให้ผมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้คนเยอะดีแล้วก็มีน้องแมวด้วยค่อยแมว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 ไปไหนแล้ววะแมว เฮ้ยแมว เฮ้ยมีแมวด้วยคนดูดิเห็นไหมเห็นแมววะเนี่ยเอาแมวแมวเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่แมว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 มีแมวน่ารักนะฮะนี่แมวน่ารักแมวน่ารักนะฮะ มีแมวชื่อคิโคคิโคนะ เฮ้ยผมว่าเรารอดว่ะเราชิวว่ะคนดู มันเราชิวอีกแล้ว อะไรมันจะชิวกว่านี้วะถ้าสมมติเราโดดลงไปอ่ะจะเป็นยังไงวะ อ่ะตาย โอเคสำหรับคนดูที่สงสัยนะครับว่าถ้าเราโดดลงไปใต้น้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไงคำตอบก็คือตายนะครับเชไปอีกสักแมปหนึ่งนะฮะเชรอบนี้ผม ให้มาคำอะไรเยอะแยะวะตลกมากหรือไง ไม่ไหววะ โอเคแต่ผมว่าผมจะไปอันนี้นะครับเป็น Ancient Clock Tower เหมือนจะเป็นหอนาฬิกานะเฮ้ยหอนาฬิกาใน Free Fire หรือเปล่า โอเคเขาบอกแง่วก็คือใช่นะครับผมโอเคเยี่ยมเลยฮะโอเคนี่อ้าว เราไม่ได้ไปว่ะเราได้ไปแบบว่า เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะเป็นแบบ คริสต์มาสอ่ะเขาตกแต่งธีมคริสต์มาสแบบว่า Last Christmas I give you my heart but the very next day I give it away นะครับเนี่ยคือไปที่ไหนก็ร้องเพลงทุกที่นะคนมาอารมณ์ดีก็อย่างนี้แหละฮะเชียนั่นเป็นนาฬิกาวะเฮ้ยเราผมอยากเป็นซานตาคลอสอ่ะ ผมลงใต้นี้ได้ปะ ลงไม่ได้ว่ะ โอ้ยเฮ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวในใจอ้ายไม่ก็ท่านผู้ชมแผ่นดินไหว มีใครทันไหมตอนประเทศไทยแผ่นดินไหวอ่ะตอนนั้นอ่ะผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เจ็ดสีมณีแสงมากโอเคผมจะนั่งอันนี้ไปนั่งขอนั่งก่อนฉันจะนั่งอันนี้ นั่งไม่ได้ นั่งจะนั่ง นั่งไม่ได้อู้อุ้ยดูมันพังไปหมดเลยว่ะทุกคนผมว่าเราอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะครับหิมะคงไม่ถล่มอะไรลงมาหรอกเนาะอุ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้อุ้ยเฮ้ยไหลไหลมันไหลมันไหลมันไหลโอ้ไม่ใช่สงกรานต์แต่วันไหลนะครับ โอ้ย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 เรายังรอดอยู่อ่ะเราอยู่ตรงแคมป์ไฟดีกว่าทุกคน เราน่าจะได้รับความอบอุ่นนะครับที่นี่ตรงนี้โอเคเพื่อนเราขอนั่งด้วยนะเพื่อน เราขอนั่งด้วยเราขอนั่งด้วย อ๋อผมรู้แล้วไอ้ต้นตอเสียงมันมาจากไหนมันมาจากไอ item ไอ นะครับอุ้ยมันเราเละไปแล้วคุณดู แต่คือตรงนี้ก็ยังปกติดีก็นั่งชิลเผลอๆเนี่ยเดี๋ยวเอามันเมโลมาย่างกินได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเอาย่างหรือว่าบาร์บีคิวก็ได้อันเนี้ยเราเอาเราไป ลงมาเองก็ได้เลย อันนี้แต่งตัวสไตล์ไหนเนี่ยพี่สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยนี่แต่งตัวไปไหนเนี่ยไปสยามป่ะว้ายแต่งตัวแล้วของเขาวะ ดูกางเกงดิกางเกงใหญ่กว่าตัวผมอีกโอ้โหขากางเกงอ่ะขอบอ่ะ หลอดอีกแล้วตึงว่ะ โอเคมา โอเคมาดูรอบนี้ครับ Trailer Park Trailer Park Trailer Park เป็นยังไงวะ อ่ะผมว่าเราคนเขาเลือก gas station กันก็ไป ปั๊มอีกรอบนึงนะครับ ไปปั๊มอีกรอบนึงครับไปครับ โอเคมาละฮะท่านผู้ชมครับโอเคฮะรอบนี้ผมยังจำได้ดีว่าเฮ้ย ผมว่า รอบนี้ขออนุญาตขับรถก่อนขออนุญาต test รถ test รถ ทำไมขับไม่ได้วะ เสียงเหมือนพายุมา อาจจะเป็นทอร์นาโดอะไรอย่างนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืออะไรอ่ะ feel แบบว่าคนจูงคนเชือก เฮ้ยเหมือนฝนจะตกว่ะทุกคนเฮ้ยนี่น้องแมวน้องแมวน่ารักน้องแมวน่ารัก เฮ้ยผมว่าจะเป็นฝนเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โอ้ my gosh โอ้เราห้ามอยู่ที่เราห้ามอยู่ที่เราห้ามอยู่ที่โล่งเราห้ามอยู่ที่กว้างเราต้องอยู่ในปั๊มโอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้โอ้โอ้หลังคาพังหลังคาพังโอ้ my gosh โอ้ไอ้คาแมนมันยิงนิวเคลียร์ใส่เราโอ้คาแมนยิงนิวเคลียร์ใส่เราโอ้ my gosh โอ้ my god ปั๊มเราโอ้ my นะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไอ้คาแมนไอ้คาแมนมันจะยิงใส่เราทำไมวะเออเราก็คาแมนเหมือนกันนะ โอ้ย1 นาทีเลยว่ะคนดู ครับนี่ผมว่านะคนแบบว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามนี่ผมยืนตรงนี้เลยอ่ะ กำลังจะพูดเลยว่าแบบเฮ้ยผมไปยืนตรงนี้อ่ะแล้วแบบไม่โดนแน่นอนเพราะผมมันแบบว่า คือผมมันเก่งแต่ก็คือ ตายเหมือนเดิม โอ้จบเลยว่ะ ดูอ่ะดูดิเป็นผีจะโดนไฟอีกไหมอ่ะรอบนี้ผมสาบานเลยไม่โดนแน่นอน ดูผมยืนอย่างนี้เลยผมยืนอย่างนี้เลยไม่โดนแน่นอนไอ้ไฟฟ้าไฟไหม้อ่ะไฟเผาอ่ะไฟป่า ดูไม่โดนแน่ไม่โดนแน่โอมนะโมพุทธายะสังฆังนลังจังไหมใจหนำจึงเงิน ไม่โดนแน่นอน อ่ะ ปกติเขามีแต่ปั๊มเชลไม่ใช่เหรออันนี้ปั๊มซันเออก็ดีเหมือนกันปั๊มซันนะครับ โอเค ทุกคนเรารอดอยู่ เรารอด ถ้าเป็นผีเรารอดแต่ถ้าเป็นคนนี่ไม่รอด ดูคือถ้าเป็นผีอันนี้เราเป็นผีนะคือถ้าเป็นผีก็คือไม่โดนแน่นอนครับดูเดินชิลเดินสบายเลยอ่ะ เดินเลยอ่ะเนี่ยเดินเลยอ่ะเดินเพลินเดินอะไรเลยอ่ะโอ้ย เอาเราอ๋อเราตายโอเคทุกคน โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายเราเอาชีวิตรอดจากพายุได้แล้วเย้